รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมลุงชัยใส่ใจเกษตรกับรายการเซียนเกษตร กับสิ่งที่นำพามาพูดคุยกันวันนี้เรื่องราวของเซียนที่ปลูกข้าวโพด หลายคนครับยึดอาชีพนี้เป็นหลัก ปลูก ปีละสองรอบ ธาตุอาหารต่างๆที่มันหมดไป เราไม่ได้ใส่ใจไปดูแล ถึงเวลารอบจะปลูกก็เผาตอซังเผาใบข้าวโพดปรากฏว่าหน้าดินเสียหายที่สุดแล้วผลผลิตได้ไม่คุ้มเสียเรื่องราวตรงนี้น่าเป็นห่วงทีเดียวแต่วันนี้รายการเซียนเกษตรจะพาไปพบกับเซียนที่ปลูกข้าวโพด เขาทำให้แปลงปลูกเขาเนี่ยเจริญงอกงามเติบโตผลผลิตเขาได้ แล้วคุ้มกับสิ่งที่เขาลงทุนไปทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นตรงนี้แหละครับน่าสนใจทีเดียวเพราะฉะนั้นหากท่านชมรายการเซียนเกษตรอยากบอกนะครับชมให้ต่อเนื่องแล้วท่านจะรู้ว่าทุกช่วงทุกตอนมีคุณค่าอย่างเช่นช่วงนี้ครับเป็นช่วงกิจกรรมน่ารู้สู่สังคมเมืองกับน้องโอรสิตาเขามีไอ้เจ้ากล่องน้อยกล่องนี้เป็นกิฟเซตข้างในประกอบด้วยดินขี้เถ้าแกลบขุยมะพร้าวปุ๋ยพันธุ์พืชที่ใส่ลงไปหนึ่งกล่องแล้วส่งไปยังบ้านของคนที่ท่านรักส่งไปยังสถานที่ที่ท่านอยากจะมอบให้เป็นเรื่องราวของของขวัญของฝาก เป็นคุณค่าทางใจอย่างแน่นอนลองไปติดตามกันดูครับว่าน้องโอมีอะไรจะบอกกล่าวกับเราในช่วงกิจกรรมน่ารู้สู่สังคมเมืองไปครับ
ค่ะก็กลับเข้าสู่นะคะช่วงของกิจกรรมน่ารู้สู่สังคมเมืองค่ะวันนี้ก็ยังคงอยู่กับโออีกนะคะประโยชน์ของการปลูกผักนะคะรับประทานเองก็มีหลากหลายข้อเลยนะคะเดี๋ยววันนี้โอก็จะมีเอ่อเป็นตัวอย่างนะคะที่ว่าเด่นๆนะคะมายกตัวอย่างให้กับคุณผู้ชมนะคะได้ทราบกันด้วยบางท่านอาจจะนึกไม่ถึงนะคะการปลูกผักรับประทานเองนะคะช่วยเพิ่มความมั่นใจค่ะให้กับตัวคุณผู้ชมเองนะคะว่าจะได้มีผักสดนะคะที่ปลอดสารนะคะแล้วก็รับประทานเนี่ยได้อย่างมั่นใจได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะแล้วก็นะคะยังมีในเรื่องของการใช้กิจกรรมยามว่างนะคะให้เป็นประโยชน์คุณผู้ชมนะคะไม่ต้องนะคะไปตลาดเพื่อซื้อผักนะคะมากักตุนเก็บไว้เยอะๆนะคะจนทิ้งเน่าเสียในตู้เย็นนะคะแล้วก็การมีผักไว้รับประทานเองแบบนี้นะคะคุณจะมีผักสดสะอาดปลอดภัยนะคะแล้วก็อุดมไปด้วยคุณประโยชน์นะคะแร่ธาตุแล้วก็วิตามินที่ใหม่สดเสมอแบบนี้นะคะไว้รับประทานกันสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะคะอยากจะมีผักสดแบบนี้นะคะปลูกไว้รับประทานเองที่บ้านเพียงแค่คุณมีค่ะกิฟต์เซตนี่เลยนะคะ ชวนคนที่คุณรักค่ะปลูกผักกินเองนะคะ ก็เป็น gift set นะคะที่เรียกได้ว่าเป็น gift set อเนกประสงค์เลยค่ะ ด้านในนะคะ เราก็จะมีอุปกรณ์นะคะในการปลูกผักนะคะ ให้กับคุณผู้ชมพร้อมเลย เพียงแค่นะคะคุณเปิดกล่องมาค่ะ จะพบกับนะคะเมล็ดพันธุ์นะคะปุ๋ยอินทรีย์ตาปลามังกรค่ะ ที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดินปลูกต้นไม้ขี้เถ้าแกลบและกากมะพร้าวสับค่ะ กับอุปกรณ์ง่ายๆเพียงเท่านี้ค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถปลูกผักได้ด้วยมือของคุณเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าขั้นตอนของการปลูกนะคะทำอย่างไรกันบ้าง เปิดกล่องมานะคะ หยิบอุปกรณ์ทั้งหมดที่พูดถึงไปแล้วนะคะ ออกมาเลย ด้านล่างนะคะ ก็จะมีกากมะพร้าวสับทิ้งไว้แบบนั้นค่ะ เราหยิบถุงแรกมานะคะ นั่นก็คือขี้เถ้าแกลบค่ะโรยไปทับเลยนะคะ บนของกากมะพร้าวสับแบบนี้นะคะ ให้มีความสูงเสมอกัน จากนั้นค่ะคุณผู้ชมนะคะ ก็รองพื้นนะคะ ด้วยปุ๋ยอินทรีย์ตาปลามังกรนะคะ ก่อนใส่ดิน ใช้ปริมาณนะคะหนึ่งกำมือนะคะโรยให้ทั่วบริเวณพื้นผิวของขี้เถ้าแกลบ จากนั้นค่ะเราก็จะใช้นะคะ ดินปลูกต้นไม้ที่ให้ไปใช้ทั้งหมดเลย เหลือแบ่งไว้สักเล็กน้อยนะคะ ไว้ใช้ในขั้นตอนก่อนสุดท้ายนะคะ เมื่อใส่ดินเรียบร้อยค่ะ คุณผู้ชมก็เลือกเมล็ดพันธุ์ที่ต้องการปลูกนะคะ หยิบมาเลย อยากจะปลูกอันไหนก่อนค่ะโรยเมล็ดพันธุ์ลงไปแล้วก็โรยทับดินนะคะ ที่เราแบ่งไว้นะคะ ด้านบนอีกชั้นหนึ่ง และสุดท้ายค่ะ เป็นการรดน้ำนะคะ รดให้ชุ่มนะคะ ให้ความชุ่มชื้นกับเมล็ดพันธุ์แล้วก็ดินค่ะ เพื่อให้รอการเจริญงอกงามของตัวเมล็ดพันธุ์ กับขั้นตอนง่ายๆเพียงแค่นี้เองค่ะ คุณก็มีผักออร์แกนิกนะคะ ไว้รับประทานกันที่บ้าน สนใจนะคะ อยากจะมีผักดีๆแบบนี้นะคะ ผักสดสะอาดปลอดภัยและปลอดสารเคมีค่ะ คุณผู้ชมนะคะ สามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ เบอร์ call center ด้านหน้าจอตรงนี้นะคะ จดไว้และโทรเข้ามาสั่งซื้อกับเรานะคะ gift set ชวนคนที่คุณรักปลูกผักกินเองนะคะ สุขภาพดีกันได้ทั้งครอบครัวแบบนี้นะคะ กับ gift set ชวนคนที่คุณรักปลูกผักกินเองค่ะ อย่าลืมโทรเข้ามาสั่งซื้อกันนะคะ
ท่านเห็นแล้ว น่าจะพอนึกออกใช่ไหมครับว่า gift set กล่องนี้น่าจะไปอยู่ในมือใคร ไปอยู่ในบ้านใคร แล้วมันจะสร้างความรู้สึกดีๆได้อย่างไร ลองวางแผนกันดูเรารีบติดต่อกลับเข้ามากับหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ สิ่งที่ลุงชัยเก็บมาบอก เชื่อเถอะครับว่ามีคุณค่าและมีประโยชน์ ท่านลองทำดูครับ เอาละครับวันนี้เรื่องราวของเซียนเกษตร นั่นคือเซียนข้าวโพด ที่เขาบอกว่าวันนี้เขาปลูกข้าวโพดได้ดีเขาปรับปรุงบำรุงดินด้วยปุ๋ยอินทรีย์ตราปามังกรเขาทำอย่างไร เซียนที่ชื่อบรรจงจะพาเราไปพบกับข้อมูลนี้ ไปพบกับช่วงพบเซียนเกษตรกับลุงชัย เชิญครับ และเนี่ยแหละครับเรามาเจอเจอกับเจ้าของแปลงปลูกข้าวโพดแปลงนี้สิ่งที่เราค้นหานั่นคือขบวนการและวิธีการตั้งแต่เริ่มต้นเขาปลูกจนเขาได้ข้าวโพดขนาดนี้รอเวลาอีกประมาณสักไม่เกินหกสิบวันเขาก็จะเก็บเกี่ยวได้ผลผลิตไปแล้ว เรื่องราวตรงนี้เป็นอย่างไรเรามาพูดคุยกับเจ้าของแปลงกับผู้แนะนำที่ให้รู้จักกับปุ๋ยอินทรีย์ตราปามังกรกับ พี่จงของเราครับพี่บรรจงไวยแสนแล้วก็ ทางคุณพ่อทองอินนะฮะสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหวันนี้เจอกันอยากบอกว่าเหมือนเขาเรียก บุญกุศลสร้างมาเนาะ
ค่ะ
คนเราจะเจอกันนี่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ บุญต้องถึงนะถ้ามีบุญถึงแล้วถามว่าเราจะเชื่อมกันติดไม่ติดมันก็ต้องมีภารกิจต่อไปเนาะ ตอนนี้หันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตราปามังกรซึ่งกับรายการเซียนเกษตรเราค้นหาคนที่เขาทำเรื่องของภาคการเกษตรแบบพยายามจะละลดเรื่องของคำว่า วัตถุมีพิษเช่นพวกยาฉีดพ่นทั้งหลายยาฆ่าหญ้าฆ่าวัชพืชรวมไปถึงลดเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์ลงบางส่วนเราไม่ได้บอกว่าให้เลิกใช้ แต่ลดลงเท่าที่พืชมันต้องการอ่ะพี่บรรจงครับ ข้าวโพดแปลงนี้ ปลูกไว้กี่ไร่
หนึ่งไร่ค่ะ
หนึ่งไร่ตรงนี้ปลูกพันธุ์อะไรครับเนี่ย
พันธุ์สวิตหวาน
ข้าวโพดสวิตหรือข้าวโพดที่เอาไปต้มกิน
ค่ะ
ที่ฝักเหลืองๆอ๋อ
ค่ะ
เมื่อก่อนปลูกอะไรครับแปลงนี้
ปลูกมันสำปะหลัง
มันสำปะหลังพี่บรรจงเมื่อก่อนนี้ก่อนจะปลูกข้าวโพดนี่ปลูกอะไรครับ
มันสำปะหลังค่ะ
มันสำปะหลังตอนนั้นเก็บเกี่ยวไปได้ผลผลิตเยอะไหม
ได้ละสามตัน
ได้สามตัน
ค่ะ
โอ้โห
ช่วงสั้นนะช่วงสั้น
ลงทุนไปเยอะไหม
ก็เยอะอยู่ค่ะ
<laughs> เยอะอยู่คุ้มไหมครับ
ก็ ก็ไม่คุ้มเลย
ไม่คุ้มเลยก็เลยมาปลูกข้าวโพด
ค่ะ ค่ะ
โอ้เห็นข้าวโพดมันงามขนาดนี้แล้วเนี่ยถามจริงตอนเริ่มต้นปลูกเนี่ยทำยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยเพื่อนจง
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์จ้ะ
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์
จ้ะ
อ๋อที่มันงามขนาดนี้
จ้ะ
แล้วเมื่อก่อนนี้ล่ะใช้อะไร
ใช้เคมี
โอ้เหรอครับไอ้ที่มันได้สามตันเนี่ยนะ <laughs>
ค่ะ <laughs>
ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์จำได้ไหมมันตราอะไรครับ
ปุ๋ยอินทรีย์ตาปลาปังกร
ตราปลามังกร
จ้ะ
แล้วไปรู้จักได้ยังไงเนี่ย
รู้จักกับพ่อ
อ๋อพ่อทองอิน
ประเวน
ครับ
มาแนะนำ
มาแนะนำ
พี่ผู้ชมครับเห็นจากโครงสร้างของต้นของใบมันออกมาใหญ่โตอย่างนี้แล้วเนี่ยคิดว่าผลผลิตเที่ยวนี้จะได้สักเท่าไหร่ครับแปลงนี้
สามตันค่ะ
สามตัน
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆถ้าอย่างนี้แปลว่าเที่ยวนี้เรารอดละ
ค่ะ
นั่นคือการลงทุนกับผลผลิตที่ได้ออกมา
ค่ะ
น่าจะมีเงินเหลืออยู่
ค่ะ
พ่อทองอินเนี่ยนำสิ่งดีๆมาบอกเรา เมื่อเราทำแล้วดีแบบนี้ เราอยากบอกเพื่อนๆที่ทำเกษตรเหมือนเราไหม
บอกค่ะ
ถ้าอยากบอก อยากบอกอะไรเขาบอกท่านผู้ชมเลยครับ
อยากบอกว่าให้มาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตาปลามังกร
อืม
มันถึงจะได้ผลผลิตเยอะ
อืม
ค่ะ
อืม
และลดใช้สารเคมี ค่ะ
อืม จากที่พี่บรรจงเคยใช้มาแล้วมันอาจจะ
มันไม่ได้ผลผลิต
โอ้ ท่านได้ยินได้ฟังได้เห็นพฤติกรรมของเซียนที่ชื่อบรรจงท่านคิดอย่างไรครับ ถ้าเป็นตัวท่านเองผมเชื่อครับว่าหากท่านลองทำดูเนี่ย ผลที่เกิดขึ้น รับรองได้ว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตท่านได้อย่างจริงจังเลยและเป็นรูปธรรมด้วย กับการปลูกข้าวโพดได้แค่เพียง หนึ่งพันสองร้อยกิโลไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย กิโลแล้วกลับมาได้ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลถึง สองพันสองร้อย กิโลไม่ใช่เรื่องธรรมดาอย่างแน่นอนแต่แหมท่านอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวให้เวลากับทางสถานีสักครู่เดียวมีสิ่งดีๆมาฝากกันไปติดตามดูนะครับห้ามพลาดช่วงนี้เพราะท่านจะรู้ว่าในบริษัทปุ๋ยซีเกษตรไทยมีองค์ประกอบอะไรบ้างและจะทำให้ท่านมั่นใจได้อย่างไรว่าถ้าจะซื้อปุ๋ยสักกระสอบหนึ่งต้องปุ๋ยอินทรีย์ตราปามังกรไปติดตามกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ